คนไข้เพศชาย อายุ 30 ปี คนไข้ชื่อสตีเฟน มีอาการความจำเสื่อมร่วมกับสภาวะสับสนทางจิต บริเวณหน้าผากมีบาดแผลลึก จำเป็นต้องเย็บ 48 เข็ม ตอนนี้แพทย์ให้เขาใส่หน้ากากป้องกันเพื่อช่วยในการรักษา และปกป้องเนื้อเยื่อที่เสียหาย จากผลข้างเคียงทำให้เขาไม่สามารถขยับปากได้ ทำให้เขาต้องยิ้มตลอดชีวิต
โอ้ยน่าสงสารนะเลยคนนั้นน่ะไอ้คนผู้ชายหัวต้องทองที่มาเยี่ยมบ่อยๆอะไปไหนแล้วอะ
นั่นคือน้องชายของเขาค่ะ ชื่อไทเลอร์ น่าเศร้าที่เราเพิ่งได้รับข่าวมาว่า เขาถูกกลุ่มนักเรียนรุมทำร้าย สุดท้าย
เหี้ยอะไร
เขาไม่รอด
เหี้ยอะไร
แกทำร้ายน้องชายฉัน แกไม่รอดแน่ คนอี